เอาปลากันเอาปลากัน
ชัดเจนพี่น้อง
เบ้ย อุ้ย อุ้ยพี่น้อง พูละพูละ พูละ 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 ปลาพูละ เอ็ด เป็นซ่อนเท่าพี่น้อง
โอ้ย
เพิ่นโอ้ตัวนี้ใหญ่เดี๋ยววะ โอ้ได้การ หอยจุ๊บด้วยพี่น้อง หอยจู๊บกระสอบหนึ่ง เต็มเต็มครับพี่น้องได้การพุ่น เฮ็ดปลาแดกครับ ถังสีหนึ่ง เอา สวัสดีครับพี่น้องเจอกันอีกแล้วกับอีสานบ้านดอนครับพี่น้องมื้อนี้เป็นอีสานบ้านดอนกับทีมงานกะพากันมาสูบปลานะพี่น้องเด้อครับสูบน้ำจับปลาครับพี่น้อง นี่สาเฮาไม้เฮาอุ้ยสูบแต่เมื่อคืนเลยพี่น้องนี่ นี่ครับ แต่ว่ายังทันได้บกอยู่ครับใกล้สิบกแล้ว นี่ครับพี่น้องเบิ้งมันจะมีปลาบ่พี่น้องนี่ นะครับมีบ่มีจังรุ่นกันเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ ปลาน้อยนี่ครับ สะตัวนุ่งเนาะพี่น้องเด้อสะพี่น้องกันนี่แหละ ถูกปันกันกินนะพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวรอนบกกันนะพี่น้องเนาะแต่มาลุ้นกันครับว่าแสดงว่าไดนะพี่น้องเนาะ นะครับไปลุ้นกันครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง ฮาเละเฮาครับพี่น้อง
พอกันอีกแล้วพอกันอีกแล้ว
นี่ครับ <laughs>
น้ำมือเศร้าฮะนี่
อันนี้เพิ่นกำลังสิแกะหอยจู๊บเดี๋ยวพี่น้องเด้อแกะก้อยได้พี่น้องพุ่นละโอ้มีเนยอ้วนครับพี่น้อง เนี่ยหอยจู๊บเฮาต้มแล้วมาแกะได้พี่น้อง นี่ครับอาหารข้าวเช้าครับข้าวเช้านี่
ก้อยขั้น ก้อยขั้นประกอบ
นี่ครับจังเบิ่งกันครับพี่น้องเก็บเละเฮา ก้อยหอยจู๊บครับพี่น้อง อาหารเมนูรอบเช้าครับก่อนสิลงจับปลาครับ นี่ครับก้อยหอยจู๊บ พุ่น เสียนุ่งเบาหวานขึ้นพุ่น <laughs> บามบามแล้วก็ปิ้งปลาเค็งไงพุ่น <laughs>
ปิ้งปลาเค็ง
เอา
ได้ปนปลามาอีกครับคุณพักมา
ในการ
เพื่ออะไรแก้ว ตำปลาแดก ปิ้งปลาเค็งไง
เอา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 ก่อน
เอาก่อนเอาก่อน ลองท้องเบาหวานกันเด้อ
ก้อยหอยจู๊บครับพี่น้อง เอ้ยเสียบเลยเฮา เอ้ย <laughs> ของแท้
เฮ้ย ของแท้อันนั้น้
โอ คุณ
นี่ขาดบ่ได้คือปลาแดกใส่
ปลาแดก ปลาแดกปลาร้าครับหอมๆเลยนัวๆ โอ้
โอ
ครับโอ้
้
พอดีพอดีไม่ต้องใช้น้ำปลา
โอ้ตายลง
โอ้ได้การได้การ ก้อยหอยครับพี่น้อง นี่ มันจะชูรสด้วยพี่น้อง
หิมะ
มาบ่ <laughs>
หิมะ ตัวนี้จะรู้เด้อ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยให้หลายแซ่บหลาย เอาละ
อ๋อ หัวจีลั่น
โอ้หอมบักกอก ไว้บักหอยจู๊บใส่บักกอกด้วยพี่น้อง
ไว้
สองหน่วยพุ่นละ
ของแท้เอ้าถุงบักนาวหัวดีวะ
อื้อ พุ่นพุ่นบักหน้าอยู่พุ่นเดี๋ยวเอามาให้
หอมบักนาว
เอา
คิดเด้อพี่เกิน
โอ้ยเสียลายลาย บ่กลัว เดี๋ยวพี่น้องมันสีสันดูแดงยังครึ่งอยู่ อ๋อ นี่น้ำข้นบ่ล่ะ
เดี๋ยวซ่อนหน่อยแม่ เดี๋ยวมีซ่อนมาเลย
อันนี้หนึ่งนี่ฮะ
ว่ามีซ่อนอยู่อันหนึ่งอยู่นี่
อืม นี่ครับพี่น้อง ก้อยหอยก้อยหอยก้อยหอย หอมไม่ห้อยแล้วพี่น้อง หมักนาวบ่
โอ้ยมันต้องใส่ไม่ไม่ได้กินบักนาวนั่นเลยแม่
อืม อืมตัดเครื่องเลย ไม่ออกเนี่ย
บ่ได้ หอมต้องหอมบักนาว
จวด
สุดอะ
จวด
เฮ้อในบักนาว
เอาบัดนี้คน
บ่ออกเนาะ
เอาละพี่น้องก้อยหอย
ใส่ไข่น้ำเด้อเนี่ยสองหน่วย
ก้อยหอยใส่ไข่นะ
สูตรใหม่เนาะ
<laughs> โอ้พี่น้องก้อยหอยจู๊บคนละ อุ้ยหากินมาพี่น้อง
อย่าว่าเด้อเข้มไป
ไม่ห้อยเลย อาหารเช้าเราครับวันนี้ ก้อยหอยจู๊บ
ของแท้
ซิมบาท ขออนุญาตใส่มือเลย
พอดี
จางจางน้ำปลาให้
จางบ่
อืม
สมได้เนาะ
เหงื่อไข่เต็มท้องอยู่พี่น้อง อืม อืม
โอเค
โอเค มาเด้อพี่น้องกินข้าวครับวันนี้ ข้าวเช้าเหมือนกันครับ <laughs> เอาลงจับปลาคนไปหอยเฮา
เอาแท้แล้วครับบาทเนี่ย
ในการในการในการกินข้าวแล้วมาเนี่ยคนสนพักคนละอะไรเฮาจำยังไงเลย
โอ้ยของแท้คนไทย
ผักกระเดาผักกระเดา
มาครับพี่น้องบรรยากาศ
ไม่ใช่แล้วบ่เนี่ย
โอ้ย
ใส่แล้วใส่แล้วโอ้ยขอไม่จะขาดได้ขอเอามาใส่หน่อยหน่อยเฉพาะเด้
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ กินข้าวครับ
บักกอกค่อย
มาครับ
สองถุงเฮือน
นี่
ก้อยหอยจูบ
เคยกินบอสติ
อืม
อืม นี่ครับ
เจ๊หลงก็บอก เอามาให้หนูหน่อยนะจะแกงกะทิให้กินหน่อยนะ
ครับพี่น้อง น้ำเริ่มบกแล้วเริ่มลงหาแล้วครับพี่น้องอันดับแรกอะเอาหอยจู๊บกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องหอยจู๊บครับพุ่นละโอ้ย นี่ต้องหอยจู๊บครับพี่น้องพุ่นละ พุ่นละครับแมนเบิดครับพี่น้องคุณ อ้อมสระไปพุ่น พุ่นละ ไอ้เล็กก็ยังเอาหอยจู๊บเด้อพี่น้องพุ่นละ เอาหอยจู๊บกันครับพี่น้อง โอ้แต่หอยจู๊บอย่างคุ้มค่าแล้วครับพุ่น พุ่นครับ เอกการครับพี่น้อง เก็บหอยครับพี่น้องเก็บหอยก่อน
ช็อตเด็ดให้
โอ้ยพี่น้องพูดละ หอยจู๊บครับพี่น้อง <laughs> เอาไปเลยเพียข้างเพีย
ไก่มันปลาจะตัวอยู่
พูดละโอ้นี่ตัวหนึ่ง
สอง
สองตัวนี้นี่ครับพี่น้อง
นี่ตัวข้างในช็อตเด็ด
ไหนล่ะ
ไม่ยางรถพี่
โอ้ลีหันบ่
เออ
ไหนล่ะไหนล่ะ เห็นแต่หางเห็นแต่หางเห็นแต่หาง
เออพี่ทางไหนพี่ระวังทางไหนพี่
ไหนล่ะ
สองทางไหนพี่พี่ทางพี่ยางพี่
นี่พี่น้องสองตัว
แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอาไปเลย เอาเอาตัวนี้ก่อนบ่
โอ้กับหอย
เอาปลากัน
พี่น้อง
เบ้ย ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องกูล่ะสองสามแต้มเลยได้ความกูล่ะ เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วคุณ เอามีสามตัวได้นี่ นี่ได้ล้อรถนี่ เอาได้การครับลองยกล้อไปดิ คุณหอยจูบกับพี่ปลารถปลารถพี่ ปลารถปลารถปลารถ เอาต้องหอยเอาต้องปลาครับพี่น้อง มันมันครับมื่อนี้ ปลาเต้นขึ้นกูล่ะ
ไป
ไปเอามัน ขนาดน้ำมันได้บกเลยพี่น้องนี่ น้ำมันออกบ่อได้พี่น้องต้องต้องเก็บไปน้ำเรื่อยๆครับ นี่ครับน้ำออกบ่อครับพี่น้อง เอา ในการครับ เอาแล้วปลารถ โอ้ยพี่น้องยิงลักครับพี่น้องยิงลักยิงลัก ยิงลักคามยังไงเลย โอ้โหบักคามโค้งพี่น้อง โอ้ย ในการ ปิ้งครับ โอ้พี่น้อง โอ้ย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  โอ้ยไปแล้วไปแล้ว โอ้ย โอ้ยไอช่อนครับ นี่ก็แม่ได้พี่น้องนี่อันนี้ ตะเพียนเอ้ย ปลายี่สบครับ อุ้ยประสูตรประสูตรเอ้ยประสูตรไม่ยี่สบ ประสูตรครับพี่น้อง <laughs> โอ้ตัวบักเง่เต้นไปแล้วหุ่น น้ำใกล้บกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเก็บไปเรื่อยครับพี่น้องโอ้หอยจูบ โอ้ยหอยจูบก็หลายนะพี่น้องเด้อ ก็อยากได้มันงมหมดด้วยคุณ หอยจูบห้อง เต็มอยู่ โอ้ย เอาครับ นี่พี่น้อง โอ้ปลาแล้วพี่น้องนี่ <laughs> โอ้นั่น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 เด้อ ปล่อยอีกแล้ว <laughs> เอาครับ พี่น้องตัวหนึ่งพี่น้อง เฮ้ยเห็นมาลีเด้อพี่น้องเด้อ ครับเป็นมาลีอยู่ดีเด้อพี่น้องว่ะ <laughs> ไอช่อนเด้อพี่น้องไอช่อนเด้อ แก้ว นี่ <laughs> โอ้ยนั่น <laughs> ไปอีกแล้วเลยตะปา มันตัวนึง เอาเอาเอา เก็บกันครับ น้ำเริ่มบกแล้วครับพี่น้อง ปลาเริ่มแล่นแล้วครับ เรือลายเรือลายคุณ คุณปลาช่อน คุณครับ กำลังไหลลงมาเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้ย เอา เอา เอาคนคน โอ้ย พวกเราพี่น้องโอ้ยบังปลาเต้นพวกเรา พวกเรา แม่นเบิดหัวสัปดาห์สมรีบ ไอ้ ปลากระแยง ปลาขาว นี่ครับ เอา โอ้ยพี่น้อง พูล่ะพูล่ะ พูล่ะ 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 ปลาพูล่ะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย จะได้เสียเอาบดนี่ พูล่ะเอา ทำไง เอา เอ้ย มันตาสอนพี่น้องเอ้ย พูล่ะ อุ้ย เอาออกลากเลยพูล่ะ ข้างในเซลขึ้นท่านนี่
กดก็มีผู้ใดบ่กด
นี่พูล่ะ
ไงเนาะ
ดีมาสอนเอาเอเละ ปากกระแย่งอะไรดินี่
เดี๋ยวแล้ว
อยู่ระบ่ ไอ้ช่อนไงครับน้ำไปเละผมพี่น้อง วิ่งส่วนเอาเด้อพุ่นปลาโอ้อันดับแรกเอาปลาน้อยก็ได้พี่น้องพุ่น ปลาโอ้ เบิ่งเบิ่งพี่น้องพุ่นละ ตักเรารอบนึงครับนี่บ่เบิดง่ายเด้อนี่ อันนี้ก็ปลาเด้อพี่น้องนี่ หางปลากัน โอ้ยของพี่น้อง คุณครับกะละมังหนึ่งละพี่น้องเอ้ย คุณครับ โอ้ย ยังวันเดียวเบิดเลยพี่น้องรอบแรกขั้นเดียวเบิดอยู่ นี่ ผมมีนาไซคนหน่อยก็ป่า ครับตะกดก็มี เป็นปลากระแยงเด้อพี่น้องหอย อันตรายครับ วิ่งสอนเอาครับพี่น้อง หมดสำหรับสำหรับอยู่ คุณละพี่น้อง สดๆครับพี่น้องเต็มดงเด้งดงเด้ง เอาหุ่น กันน้ำไปเละพุ่นละ รอน้ำมาใส่กันครับพี่น้องให้มีน้ำใส่อยู่
เอาเอาทางมาเอาทางไปไว้ เอาน้ำมันขึ้นไป
โอ้พี่พี่น้องเอาขึ้นมาแล้วครับ คุณ ยังคันได้เบิดเด้อในหนองนี่หลายๆอยู่ เมื่อยคุณล่ะ
ว่าแล้วเขาบอกขึ้นมาสิ
โอ้ อันนี้เลือกด้วยครับ เลือกคุณ
แต่มันเราไม่เห็น
สดเต้นลงเรียงลงเรียงอยู่ คุณ
มันขึ้นที่แห่กว่าปลาดุกกูนี่
เฮีย โอ้ นอกน้ำแข็งไว้ด้วยพี่น้อง มองแน่จะไปล้างอยู่บ้านครับ
ว่าปันไดตัวมันเศร้านี่
ข้างใต้เป็นปลาสูตรด้วยพี่น้องเต็มอยู่ข้างใต้ก่อน เอา ปลาไงปลาหน่อยพวกข้างเทิงเดี๋ยวเอาน้ำแข็งมาโปกอีก ของนี่ปลาคอด้วยพี่น้อง คุณ เบียบอันเนี้ยปลาคอกันเลยคุณ คุณปลาคอไง
จานจุ่มผักไป
เอ๊บ เปีย ได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ ขังนี่ขังปลาคอครับคุณ ปลาคอยุ่มยำยุ่มยำยุ่มยำอยู่ โอ้ย อันนี้เทตัวนี้ให้เบิ่ง เทได้บ่ อึ๊บ คุณ โอ้ย เอาเต้นออกกระพองกัน คุณล่ะ คุณล่ะ โอ้ย คุณ ปลาช่อนเด้อทางนี้พี่น้อง โอ้น ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่ซี่หาแต้มอยู่ครับคุณ เอาด้วยกันครับ สรุปผลงานครับพี่น้องก้อนครับ พี่เอาอีกนะ
ที่เบิ้ลเลย
พี่เอาไปเลย นี่ครับพี่น้องอันนี้ถังปลาข้อเด้อนี่ ผลงานเรา
โอ้ย
การ
พอแล้ว เออไปเที่ยวแต่ทางนั้น
มาตามกว่าสิบโล
ทางนั้นมีน้ำอยู่ทางนั้นมีปลาอย่าง
ปลาดุก
สองสามตัว รถเนี่ยเออ เที่ยวรถแล้ว
คุณช่อนเขาพี่น้อง
โอ้ย
เพิ่นโอ้ตัวนี้ใหญ่เดี๋ยววะ โอ้ได้การ ไปสะไปสะ อันนี้ก็สอบนี่ หอยจุ๊บด้วยพี่น้อง หอยจุ๊บกระสอบหนึ่ง เต็มเต็มครับพี่น้องได้การพุ่น เออ อันนี้กระถางปลาปลาหน่อยด้วยพี่น้อง ปลาหน่อยทุกปลาสูตรปลากระแยงปลารวมๆครับพุ่น เฮ็ดปลาแดกครับ ถังสีหนึ่ง เอา รายการ แค่นี้แหละครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับสกลับบ้านละ เป็นคลิปหน้าครับ